บทที่สิบหก ต้องตาอาบน้ำชำระความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวันจนพอใจก่อนเอื้อมมือออกไปคว้าผ้าขนหนูขึ้นมาพันกายขณะที่สายตามองใบหน้าของตัวเองในกระจกความสวยเธอเทียบผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลยสักนิดต้องตาคิดขณะหยิบผ้าขนหนูอีกผืนขึ้นมาซับน้ำบนใบหน้าเนินอกช่วงไหล่และแขนหากแล้วจู่ๆน้ำตาร้อนๆก็รื้นขึ้นมาคลอหน่วยตาเมื่อความรู้สึกหึงหวงกำลังทำให้เธอคิดสองแขนของวายะกอดใครมาก่อนเธอ ต้องตาสะอื้นทั้งที่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคืออดีตและเธอคือปัจจุบันแต่ใจของเธอมันคิดมากทำยังไงถึงจะให้ใจของเธอเข้มแข็งมากกว่านี้ เมื่อประตูห้องน้ำคลายล็อกวายะซึ่งกำลังนั่งจ้องบานประตูห้องน้ำเขม็งลุกพรวดพราดขึ้นมาเป็นยืนและเรียกหญิงสาวต้อง ต้องตาสวมเสื้อยืดตัวใหญ่ของวายะข้างในโล่งโจ้ง no bra no underwear แล้วเอ่ยถามเสียงเรียบพี่ยะมีกางเกงในผู้หญิงไหมคะของใครก็ได้ค่ะซักแล้วต้องไม่ถือหรอกโธ่ต้องอย่าพูดอย่างนี้สิ วายะโอดครวญขณะที่ต้องตาตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาต้องพูดจริงๆนะคะต้องไม่ได้พูดเล่นไม่มีหรอกวายะเถียงเมื่อต้องตาเปิดตู้เสื้อผ้าของเขาหาให้ตายก็ไม่มีเพราะไม่เคยพาใครมานอนที่นี่สักคนนอกจากเมียแต่ต้องตายังค้นต่อไปจนมือใหญ่จับร่างระหงให้หันมาหาอย่างขุ่นเคืองเพราะเธอไม่เชื่อใจเขามาคุยกันให้รู้เรื่องดีกว่านะ ชายหนุ่มว่าอย่างร้อนใจแต่ต้องตายังถ่วงเวลายังค่ะพี่ยาไปอาบน้ำก่อนสิคะแล้วค่อยมาคุยกันอย่างนี้กลับบ้านโน้นก่อนแล้วกันไม่หนีหรอกค่ะต้องไม่มีเสื้อผ้าใส่ ในตาคมดุของคนฟังพอเห็นเป็นจริงดังปากเจ้าตัวว่าเขาจึงยอมก็ได้แต่ถ้าหนีมีเรื่องต้องตาจ้องหน้าอย่างท้าทายน้ำเสียงเรียบเรื่อยพี่ยาจะทำอะไรต้องคะประกายตาของวายะวาวับริมฝีปากบิดเบี้ยวด้วยความโมโหก่อนแค่นเสียงออกมาท้าเมียเช่นกันอยากรู้ก็ลองสิไม่ลองหรอกค่ะต้องบอกแล้วว่าจะไม่หนีไงคะ วายะมองสีหน้านิ่งๆของเมียอย่างขัดใจทำไมเธอถึงไม่เชื่อเขานะบ้าจริงๆเลยโว้ยงั้นอาบน้ำก่อนแล้วกันค่อยกลับออกมาคุยก็ได้งั้นพี่อาบน้ำก่อนเดี๋ยวออกมาคุยกันไม่กี่นาทีที่วายะหายเข้าไปในห้องน้ำแล้วก้าวออกมาด้วยผ้าขนหนูพันเอวผืนเดียว ต้อง เสียงทุ้มดังและเดินออกตามหาเมื่อไม่เห็นเมียในห้องนอนจนเขาพบเธอที่กำลังยืนอยู่หลังบาร์ดวงหน้าหล่อเหลาของวายะปูดเบี้ยวฉับพลันเขาก็ปรี่เข้าไปหาหญิงสาวแล้วแย่งสิ่งที่อยู่ในมือเล็กออกมาอย่างโมโห เอามานี่กินไม่เป็นแล้วกินทำไม ต้องอยากกินพี่ยายังเคยให้แชมเปญต้องกินเลยทำไมต้องจะกินไม่เป็นไม่ให้กินวายะว่าแล้วกระดกเหล้าที่อยู่ในแก้วจนหมดก่อนกระแทกแก้วลงบนเคาน์เตอร์บาร์ดังปัง ขณะที่ในตากลมโตมองความโมโหของสามีอย่างนิ่งเฉยอึดใจต่อมาร่างของเธอก็ถูกรวบด้วยสองแขนกำยำพร้อมคำพูด พี่อาบน้ำเสร็จแล้วเรามาคุยกันสองมือเล็กยันแผงอกกว้างเย็นชื้นอย่างหวาดหวั่นเมื่ออีกฝ่ายแต่งตัวไม่เรียบร้อยจนรีบเอ่ยไปแต่งตัวก่อนเถอะค่ะไม่แต่งจะคุยทั้งอย่างนี้ วายะดึงเมียออกมาจากหลังบาร์แล้วพาเข้าห้องนอนด้วยความรวดเร็ว เอาล่ะเรามาคุยกันให้เคลียร์ไปเลยดีกว่า วายะเริ่มเมื่อเรือนร่างระหงนอนอยู่ใต้ร่างของเขา ก่อนที่พี่จะมาเจอต้อง ผู้ชายอะนะมันก็ต้องมีเรื่องผู้หญิงกันบ้างแต่ผู้หญิงเหล่านั้นมันเป็นอดีตหมดแล้วต้องจะเชื่อพี่ไหม ต้องตาสบในตาคมดุที่อยู่ห่างจากใบหน้าของเธอเพียงแค่คืบแล้วเริ่มพูดในสิ่งที่เธอคิดบ้างเคยมีใครบ้างคะจำไม่ได้แล้วคนโดนถามปัดยังหงุดหงิดเพราะไม่คิดจะจำให้รกสมองแต่ต้องตาก็ถามอีกแล้วหลังจากต้องจะมีอีกกี่คนความหงุดหงิดพุ่งเข้ามาในใจของคนฟังจนหัวคิ้วเข้มขมวดเมื่อหญิงสาวแสดงความไม่เชื่อใจเลยแสดงอาการเกเรออกมาไม่มีแล้วไม่คิดอยากจะมี แค่นี้ก็ยุ่งพออยู่แล้ว ยุ่งต้องนะหรือคะใช่น้ำเสียงของวายะที่ตอบกระแทกกระทันเสียจนคนฟังน้อยใจโต้เถียงชายหนุ่มกลับอย่างพานๆถ้าต้องยุ่งก็ไม่ต้องมายุ่งกับต้องสิไม่ให้ยุ่งกับเมียตัวเองแล้วจะให้ไปยุ่งกับใคร <laughs> หรืออยากจะให้พี่ไปยุ่งกับคนอื่นทั้งๆที่พี่ไม่อยากยุ่งกับเขาคนฟังหน้างามเมื่อเจอยอกย้อนส่วนคนมองก็เริ่มมีท่าทีอ่อนลงกลัวเมียจะโกรธไปมากกว่านี้ โกรธอะไรพี่นักหนาอดีตมันก็คืออดีตส่วนอนาคตเราจะเป็นยังไงพี่กับต้องสัญญากันเอาไว้แล้วไม่ใช่หรอหรือต้องจำไม่ได้คนโดนเตือนความทรงจำใจอ่อนยวบด้วยความรักที่มีต่อเขาจึงยกมือขึ้นแตะใบหน้าหล่อเหลาและถามอีก ทำไมถึงอยากแต่งงานกับต้องคะเพราะพ่ออยากให้พี่ดูแลต้องต้องไม่ต้องการคำตอบนี้ค่ะต้องต้องการคำตอบอื่นถ้าให้ต้องพูดจริงๆคนอย่างพี่ยะถ้าไม่ต้องการแต่งกับผู้หญิงคนไหนพี่ยะก็จะไม่แต่งหัวคิ้วเข้มของวายะเลิกขึ้นเมื่อเจอเมียรักวิเคราะห์นิสัยเขาขณะที่ต้องตายังเร่งเร้าจะเอาคำตอบให้ได้ตอบต้องสิคะทำไมพี่ยะถึงเลือกที่จะแต่งงานกับต้องทำไมกัน วายะลดใบหน้าลงต่ำริมฝีปากจวนเจียนจะเคล้าคลึงกลีบปากอิ่มขณะที่ฝ่ามือก็เริ่มลากไหลไปตามปลีขาสูงขึ้นจนถึงทรวงอกอวบเต็มไม้เต็มมือที่มียอดถันแข็งชันรับมือเขาจะให้พี่ตอบอะไรเสียงทุ้มดังดุจกระซิบยั่วอารมณ์คนฟังจนท้องไส้ปั่นป่วนเผลอตัวตอบกลับด้วยโทนเสียงเดียวกันพี่ยะก็รู้ว่าต้องอยากรู้อะไรดวงตาของวายะเปล่งประกายวาวขณะที่ริมฝีปากแย้มยิ้มก่อนแนบลงบนกลีบปากอิ่มอย่างสนิทเสน่หา รักรักทุกอย่างที่เป็นต้องรักหมดทั้งตัวพี่รักต้องคนฟังแพ้ขนตากระพริบปริบปริบอยู่หลายครั้งและถามตัวเองอยู่ในใจเธอไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเมื่อกี้พี่ยะบอกรักต้องใช่ไหมคะใช่แล้ว <laughs> พูดอีกครั้งได้ไหมคะพี่รักต้องจริงเหรอคะจริงสิแค่นั้นเองร่างระหงโผล่เข้าไปกอดชายหนุ่มทั้งตัวจนวายะหัวเราะจู่ฝ่ายตรงข้ามตอบด้วยความรักสัมผัสกันด้วยใจดีจริงที่เมียกอดก่อน ต้องตายิ้มทั้งปากทั้งตาขณะแอ่นร่างเสียดสีฝ่ายตรงข้ามอย่างยั่วยวน เมื่อพายุรักสงบทุกอย่างกลับเข้าที่เข้าทางอยากรู้ไหมพี่ได้อะไรจากคุณตาบ้าง วายะพูดเรื่องมาตอนบ่ายคนฟังเปิดเปลือกตาหนักๆขึ้นแล้วก็ปิดลงเมื่อความง่วงเข้ามาเยือนแต่ปากก็ตอบ ไม่อยากรู้ค่ะ ทำไมถึงไม่อยากรู้ทำสัญญากับพี่อยู่ไม่ใช่หรือถ้าเราเลิกกันต้องจะได้สมบัติของพี่ครึ่งหนึ่งต้องไม่อยากรู้ค่ะ ต้องตายืนยันความคิดแต่คนฟังอยากเล่าเขาก็เล่าให้ฟังเฉย คุณตายกทุกอย่างที่ท่านมีให้พี่เกือบทั้งหมด อ๋อแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านยกให้ลูกของเราด้วยนะ คราวนี้คนฟังผงกศีรษะขึ้นมาสบสายตาคนพูดเขม็งคนมองยิ้มแล้วก็เอ่ยต่อ <laughs> ท่านยกบ้านหลังนั้นให้เหลนลูกของเรา ต้องตาตาแดงอย่างซึ้งในน้ำใจของผู้ใหญ่ที่มีให้แก่เธอและก่อนที่น้ำตาจะไหลใบหน้าเนียนก็ซุกเข้ากับอกของสามีและพูด <laughs> ท่านใจดีจังเลยค่ะวายากดริมฝีปากจูบขมับแล้วก็เริ่มเปิดปากหาวพูดกับต้องตาอยู่สองสามคำทั้งคู่ก็จมดิ่งสู่ห้วงนิทราอันแสนหวานโดยเคลียร์ปัญหาระหว่างกันหมดแล้ว บทที่สิบเจ็ด เสียงเพลงเรียกเข้าดังขึ้นเรื่อยๆจนวายาตวัดมือออกไปควานหามือถือของเขาแล้วกดรับเบอร์แปลกๆที่โทรเข้ามาฮัลโหลคุณวายะใช่ไหมครับ ครับ วายะตอบอย่างไม่สบอารมณ์ที่โดนปลุกขณะที่ฝ่ายตรงข้ามติดต่อลูกค้าได้แล้วเขาก็พูดต่อผมนิพนธ์จากบริษัทคอนเซปต์กำลังจะไปส่งเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านคุณครับเฟอร์นิเจอร์วายะหายง่วงทันทีที่ได้ยินร่างสูงเพรียวค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงอย่างระมัดระวังไม่ให้คนที่กำลังนอนหลับฝันดีตื่นมาส่งตอนไหนครับตอนนี้เลยหรือเปล่าวายะลดเสียงคุยขณะหยิบผ้าขนหนูที่ถอดทิ้งเมื่อคืนขึ้นพันกายแล้วเดินออกจากห้องนอนไปคุยธุระด้านนอกครับผมกำลังจะออกจากคลังเดี๋ยวนี้ในตาคมดุเหลือบมองนาฬิกาทันทีที่ได้คำตอบและถามอีกฝ่ายกลับไปอีกคุณคิดว่ากี่ชั่วโมงจะมาถึงบ้านผมประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ถ้ารถไม่ติดโอเคตอนนี้ผมอยู่บ้านพอดีผมจะรอพวกคุณครับ วายะตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือและกลับเข้าไปในห้องนอนอีกครั้งอย่างแผ่วเบาเพื่อแต่งกายให้เรียบร้อยจากนั้นก็ออกจากบ้านโดยปล่อยให้ต้องตานอนต่อไป ไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศตกกระทบไหล่เนียนที่ปราศจากผ้าคลุมเนื่องจากเรือนกายกำยำลุกไปโดยไม่บอกไม่กล่าวต้องตาจึงพลิกกายหาความอบอุ่นและดึงผ้าห่มคลุมไหล่อย่างอัตโนมัติก่อนเปิดเปลือกตาขึ้นมองความมืดสลัว กี่โมงแล้วร่างระหงลุกขึ้นนั่งขณะถามตัวเองพอเห็นว่าข้างเตียงว่างเปล่าปราศจากคนที่นอนกอดเธอทั้งคืนจึงลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัวต้องตากลับออกมาหาเสื้อผ้าใส่ซึ่งไม่พ้นเสื้อผ้าของวายะครู่ต่อมาผ้าม่านผืนหนาที่ถูกดึงปิดกั้นแสงสว่างจากด้านนอกก็ถูกสองมือเล็กของต้องตารูดให้เปิดกว้างออกจนแสงสว่างสาดส่องเข้ามาด้านในร่างระหงก็เดินกลับไปที่เตียงจัดการคลี่ผ้าห่มคลุมทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาข้างนอกเพื่อมาหาวายะแต่ไม่มีเงาของชายหนุ่มให้เห็นแม้แต่น้อยพี่ยะไปไหนต้องตาถามตัวเองก่อนเดินเข้าไปหลังบาร์เมื่อวานเธอเห็นโหลกาแฟและกาต้มน้ำร้อน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปวายะก็ยังไม่กลับมาใจของต้องตาเริ่มกระวนกระวายหน้าตาบูดบึ้งขึ้นมาอย่างอัตโนมัติแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังกริ๊งกริ๊งมือข้างหนึ่งของต้องตาคว้าหูโทรศัพท์แนบหูทันใดแล้วกรอกเสียงขุ่นๆลงไปอย่างไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรมาด้วยซ้ำฮัลโหล <laughs> ตื่นแล้วเหรอจ๊ะนึกว่ายังไม่ตื่นซะอีกวายะหยอกเย้ามาตามสายแต่คนฟังกำลังอารมณ์ไม่ดีเนื่องจากโดนทิ้งโดยไม่ได้บอกกล่าวกันก่อน พี่ยะอยู่ไหนอยู่บ้านต้องเขาเอาเฟอร์นิเจอร์มาส่งแล้วทำไมไม่ปลุกต้องไปด้วยกำลังหลับสบายแล้วจะปลุกทำไมล่ะจ๊ะ ต้องตาหน้าหงิกหากแต่เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงทิ้งเธอและคำพูดจ้าจ๋าของชายหนุ่มก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นจนเสียงทุ้มดังขึ้นมาอีกต้องเราคงต้องอยู่กันที่คอนโดสักพักแล้วล่ะทำไมคะก็เพราะบ้านต้องไม่มีที่จะให้เดินแล้วสิทั้งเฟอร์นิเจอร์เก่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่เต็มไปหมดวายะอธิบายมาตามสายขณะคนฟังนึกภาพตามและถามกลับแล้วจะทำยังไงล่ะคะก็คงต้องทิ้งของเก่าแล้วเอาของใหม่เข้ามาแทนต้องตาเงียบเพราะอยู่คอนโดรู้สึกไม่สะดวกเหมือนกับอยู่ที่บ้านโน้นมานมนานจึงเกิดอาการอิดออดแค่เอาเฟอร์นิเจอร์เก่าออกก็อยู่ได้แล้วไม่ใช่หรอคะทำไมต้องอยู่ที่คอนโดด้วยแค่ไม่กี่วันเองพี่คิดจะทาสีห้องพ่อใหม่วายาให้เหตุผลจนคนฟังยอมรับข้อเสนอแต่ก็ไม่วายถามก็ได้ค่ะแล้วกี่วันจะทาสีใหม่เสร็จคะหลังจากต้องกลับจากงานบวชของเพื่อนพอดีอ๋อ โอเคค่ะต้องเข้าใจแล้ววายายิ้มอย่างพอใจที่ทำให้หญิงสาวตกลงได้เพราะภายในเวลาสี่วันนี้เขาจะเนรมิตบ้านใหม่ให้เธอดูแต่ตอนนี้เธอหิวข้าวหรือยังนะต้องหิวข้าวหรือยังจ๊ะพี่กำลังจะกลับแล้วจ้ะ หิวค่ะแต่พี่ยะอย่าลืมหิ้วเสื้อผ้าของต้องมาด้วยนะคะต้องไม่มีอะไรใส่ วายะหัวเราะเสียงทุ้มแฝงเลศในจนคนฟังร้อนวูบไปทั่วดวงหน้าแล้วรีบบอกลากันไปอย่างรวดเร็ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันจ้าไม่เกินเที่ยงอย่างแน่นอนค่ะต้องตาวางหูโทรศัพท์ลงและยิ้มขึ้นมาอย่างมีความสุขที่สุดอยู่คนเดียวเช้าวันเสาร์วายะขับรถไปส่งต้องตาที่อพาร์ตเมนต์ของเพื่อนและสั่งหญิงสาวเอาไว้เสียงเข้มขากลับเข้ากรุงเทพใกล้ถึงเมื่อไรโทรหาพี่เลยนะพี่จะได้ขับรถมารอต้องเลยค่ะต้องไปแล้วนะคะต้องตาลงจากรถพร้อมรอยยิ้มและการโบกมือหย่อยๆให้สามีก่อนเดินเข้าไปในตัวตึกขึ้นไปยังชั้นบนที่เพื่อนสาวอาศัยอยู่ เสียงเคาะประตูทำให้ผู้ที่อยู่ในห้องเปิดประตูออกรับแล้วก็ร้องขึ้นมาเมื่อเห็นต้องตาเต็มๆตาโหอย่าต้องต้องตายิ้มขณะที่เพื่อนสาวยังมองสำรวจเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าพร้อมคำชม หืมแกสวยขึ้นนะเป็นเพราะเสื้อผ้ามั้งที่ทำให้ฉันดูดีเอออาจจะใช่แต่แกหน้าผ่องขึ้นเยอะเลย หรอไม่เคยสังเกตเลย ต้องตาเดินเข้าไปที่กระจกแล้วมองสำรวจใบหน้าของตัวเองที่ไม่ได้แต่งแต้มสีสันใดๆนอกจากทาลิปกลอสบนเรียวปากเท่านั้น เออต้องแกรู้ตัวหรือเปล่าชัยมันงอนแกอยู่งอนเรื่องอะไรต้องตาหันกลับมาถามยังไม่เข้าใจคนพูดก็ตอบก็มันไปหาแกที่บ้านตั้งหลายครั้งไม่เคยเจอแกเลยนะสิมันเลยงอนแกก็ต้องไปเที่ยวต้องตาเถียงเมื่อรู้สึกว่าเฉลิมชัยงอนไร้สาระโดยไม่รู้เลยว่าลึกๆลงไปแล้วมีอะไรแฝงอยู่ส่วนคนฟังซึ่งมองออกว่าเฉลิมชัยแอบชอบต้องตาอยู่จึงพูดขึ้นมาให้หญิงสาวรู้ตัว ชัยมันชอบแกต้องตาอึ้งเพราะไม่คิดว่าเฉลิมชัยจะชอบเธอเกินเพื่อนและที่สำคัญเธอมีคนที่เธอรักสุดหัวใจอยู่แล้วเจี๊ยบคนโดนเรียกซึ่งหันไปเก็บเครื่องสำอางใส่กระเป๋าสะพายหันกลับมามองหน้าและต้องตาก็เอ่ยขึ้นมาอีกยังไม่เกริ่นนำเรื่องใดๆก่อนต้องแต่งงานแล้วเฮ้ยแกพูดไปเล่นคนฟังตกใจพูดจริงแต่งกับพี่ยะเราจดทะเบียนสมรสกันแล้วส่วนงานแต่งงานกำลังจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้แหละน้ำเสียงของต้องตาเน้นหนักคนฟังซึ่งคิดว่าล้อเล่นรู้สึกตกใจอย่างบอกไม่ถูกมันเป็นไปได้ยังไงกันฉันงงไปหมดแล้วต้องตายิ้มความสุขฉายชัดอยู่บนใบหน้าจนคนมองยอมรับอยู่ในใจว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยพูดเย้าแหย่ให้เพื่อนสบายใจหืมแกนี่จริงๆเลยคว้าเทพบุตรของฉันไปเป็นสามีซะจนได้ <laughs> เทพบุตรที่ไหนกันซาตานช่างเอาแต่ใจมากกว่าเมื่อเฉลิมชัยมาถึงมีเพื่อนสาวอีกคนติดรถมาด้วยชื่อแตนพอต้องตาและเจี๊ยบลงมายังด้านล่างก็พบกับสีหน้าบึ้งๆของชายหนุ่มและการแต่งตัวที่เปลี่ยนไปของต้องตาจากกางเกงยีนเสื้อยืดธรรมดากลายเป็นกระโปรงตัวสวยน่ารักยิ่งสร้างความร้อนรุ่มสมอกให้กับเฉลิมชัยจนอดที่จะพูดประชดไม่ได้ เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปยังไงหรอต้องตายังมีท่าทีธรรมดาเพราะไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสวยขึ้นแต่งตัวดีขึ้นต้องซื้อเองหรอหรือใครซื้อให้แต่เฉลิมชัยยังกระแนะกระแหนไม่เลิกจนคนฟังรู้สึกโมโหขึ้นมาบ้างพี่ยาซื้อให้และก่อนที่จะเกิดการทะเลาะกันเจี๊ยบก็ทำลายบรรยากาศอันน่าอึดอัดนั้นโดยการเปิดประตูรถด้านหลังออกแล้วดันร่างของต้องตาให้เข้าไปนั่งต้องนั่งตลอดทางไปโคราชใจของเฉลิมชัยเดือดพล่านด้วยความหึงหวงและโกรธหญิงสาวที่ไปกับผู้ชายสองต่อสองยังไม่รักนวลสงวนตัวโดยเฉพาะกับผู้ชายที่เหนือกว่าเขาทุกอย่างต้องเฉลิมชัยเรียกต้องตาก่อนที่หญิงสาวจะเดินคู่เจี๊ยบและแตนเข้าไปในงานบวชเพื่อนชัยมีเรื่องที่อยากจะคุยกับต้องในตากลมโตมองหน้าเจี๊ยบอย่างปรึกษาและขอให้เจี๊ยบอยู่เป็นเพื่อนแต่เจี๊ยบกลับดันเธอให้เดินเข้าไปหาเฉลิมชัยพร้อมกับพูดไปคุยต้องตาลอบถอนหายใจและเดินเข้าไปหาเฉลิมชัยที่ยังยืนรออยู่ที่รถจนหยุดยืนตรงหน้าชายหนุ่มโดยมีสายตาของเจี๊ยบมองอยู่ห่างๆมีอะไรหรอมีชัยรู้ว่าต้องไปทะเลกับใครสายตาของเฉลิมชัยวาววับแสดงความโกรธเคืองอย่างเห็นได้ชัดคนมองเลยถามกลับอืมแล้วไงต่อ ในสายตาของต้องตาความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวายะมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่เป็นเรื่องส่วนตัวไปแล้วหากแต่ในสายตาของเฉลิมชัยชายหนุ่มกำลังหึงหวงจนกลายเป็นพาลและคิดว่ามันไม่เหมาะสมที่ทั้งสองจะไปไหนกันสองต่อสองต้องเปลี่ยนไปนะน้ำเสียงของเฉลิมชัยแดกดันต้องตาอย่างไม่รู้ตัวเมื่อก่อนต้องไม่ชอบมันไม่ใช่หรอที่ตอนนี้ทำมาเป็นเรียกพี่ยะพี่ยะและไปไหนกับมันสองต่อสองคนอีกชัยต้องตาเสียงเข้มด้วยความโมโหที่ชายหนุ่มก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเธอมากเกินไปแล้วชัยพูดเยอะไปแล้วนะต้องจะไปกับใครที่ไหนมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับชัยคนฟังหน้าชาความโกรธพวยพุ่งขึ้นมาแทนความหึงหวงอ๋อเดี๋ยวนี้ชัยเตือนต้องไม่ได้แล้วสิต้องตาก็โมโหเช่นกันจึงโต้ตอบอย่างไม่ไว้หน้าเพื่อน <laughs> นี่เหรอคือคำพูดที่ชัยเตือนต้องชัยกำลังด่าต้องต่างหากเฉลิมชัยหน้าม้านรู้สึกตัวว่าใช้อารมณ์มากเกินไปน้ำเสียงจึงอ่อนลงแต่ไม่มากนักชัยขอโทษต้องตาโกรธหากความรู้สึกดีๆที่เฉลิมชัยเคยมีให้เสมอมาทำให้เธอไม่คิดจะตัดเพื่อนกับเขาและเตือนขึ้นมาแทน ไม่เป็นไรแต่อย่าพูดอะไรแบบนี้กับต้องอีกและเพียงแค่ต้องตาหันหนีมือใหญ่ของเฉลิมชัยรีบคว้าแขนเอาไว้รั้งหญิงสาวให้คุยกับเขาก่อนเดี๋ยวสิชัยมีเรื่องที่อยากจะคุยกับต้องอีกต้องตาดึงแขนกลับจนหลุดออกจากมือของอีกฝ่ายด้วยท่าทางที่ยังเป็นปกติแต่น้ำเสียงเข้มจัดมีเรื่องอะไรอีกหรอเฉลิมชัยเปลี่ยนสีหน้าจากอารมณ์หึงหวงกลายเป็นสำนึกผิดต้องน้ำเสียงของเขาว้าวอนเพราะเลือกโอกาสนี้ที่จะสารภาพรักทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาวางแผนที่จะสารภาพรักกับต้องตาในร้านอาหารหรูๆแห่งหนึ่งแต่ไม่มีโอกาสดีๆให้เขาสักที ต้องตามองตาเฉลิมชัยก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังจะพูดอะไรกระทั่งเขาพูดออกมาจริงๆชัยชอบต้องเราเป็นแฟนกันนะคนรอคำตอบพอเห็นหญิงสาวส่ายหน้าก็รู้สึกเสียใจกระทั่งได้รับคำยืนยันจากปากของต้องตาต้องกำลังจะแต่งงานหัวใจของเฉลิมชัยแตกสลายเสียงหลุดออกมาจากริมฝีปากอย่างไม่อยากเชื่อแต่งงานใช่แต่งงานกับพี่ยะเร็วๆนี้แหละเป็นไปไม่ได้เฉลิมชัยส่ายหน้าไปมาอย่างแรงและพูดต่อขึ้นมาอีกด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นไม่เชื่อมันรวบหัวรวบหางต้องใช่ไหมต้องถึงต้องแต่งงานกับมันต้องตาเริ่มทนความหยาบคายของเพื่อนไม่ไหวคำก็มันสองคำก็มันจนโต้กลับด้วยเสียงที่ดังขึ้นเช่นกันใช่ต้องโดนรวบหัวรวบหางด้วยความเต็มใจมีอะไรไหม เพื่อนๆหลายคนเริ่มมองมาเจี๊ยบเห็นท่าว่าไม่ดีก็เลยเข้าไปหาต้องตาแล้วดึงหญิงสาวออกมาจากที่ตรงนั้นโดยมีเพื่อนคนอื่นเข้าไปคุยกับเฉลิมชัยเหมือนกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ